การเดินทางของรถซิ่ง วันนี้เสนอตอน ลอง test feeling RX-7 ครั้งแรกในชีวิต ซึ่งเซเว่นที่เราจะมานั่งกันในวันนี้ เป็นของพี่สิทธิ์จากร้าน Sith Racing Shop บางแสน ซึ่งความจริงแล้วเราไม่ได้เจอเจ้าเซเว่นแดงคันนี้เป็นครั้งแรก ย้อนกลับไปเมื่อต้นปี 2023 ผมเจอ RX-7 คันนี้ครั้งแรกที่งาน Rotary Fest งานใหญ่ของคนรักในเครื่องสูบหมุน ซึ่งพี่สิทธิ์เจ้าของรถได้ขับมาเองจากบางแสนเพื่อมาร่วมงานที่ปทุมธานี สุดจริงๆ ชุดแต่ง RE Super G สุดเฟี้ยว กับเสียงเครื่อง 13B REW 2 Rotor Step Bridgeport 500 กว่าแรงม้าโคตรจะเร้าใจ
แดงเจอแดงนะ เซเว่นเจอเซเว่นอีกแล้ว ฉีกไฟฉีกไฟฉีกไฟ
และในวันนี้ผมก็ได้มาเจอเจ้าเซเว่นแดงคันนี้อีกครั้งที่งาน Wake and See บางแสน ครั้งนี้ไม่พลาด บุกไปลองนั่งรถพี่เขาถึงที่อู่กันไปเลย นี่แหละการเดินทางของรถซิ่ง ไปชมกัน
ลองนั่ง RX-7 นะครับ นี่ครับ ครับพี่ ตอนนี้เราอยู่ในรถ RX-7 แล้วนะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะ ที่ได้ลองนั่งนะครับ โอ้ย
ร้อนนะพี่
ลองนั่ง RX-7 ครั้งแรก โอ้พี่ position การนั่ง มัน
แน่นๆนะพี่นะ
ใช่พี่
มันดูแน่น
มันดูแน่นแล้วมันดูต่ำมากอะพี่
ๆครับ
รถมันต่ำอะพี่ เป็นการนั่งที่แบบว่าตัวเราจมลงไปอะ
ใช่ น่าไปขับเล่นในมอนะพี่นะ
ใช่
<laughs> เราเล่นเราเล่น
<laughs> ไม่ผมว่าจริงนะ <laughs> ตอน
แล้วเราจะไปจริงเลยใช่ไหมพี่
<laughs> นี่ครับ แต่ผมว่า step นี้ก็ ถือว่า daily ได้ไหมพี่
ได้นะพี่ตอนนั้นที่ไป rotary เพจผมก็ขับไปนะพี่ใช่
ใช่ไหมพี่ก็ถือว่าขับได้อยู่นะพี่ในเมืองอะไรพวกนี้ก็ได้อยู่นะพี่
ใช่ ขับได้ครับ
ถ้ารถไม่ติดมากก็ยังพอไหวนะพี่นะ
ขับได้อยู่พี่
จริงๆอะมันไหวแต่เราอยู่ที่เราอะไหวหรือเปล่าถ้ารถติดเพราะยังไงระบบมันก็โอเคอยู่แล้วนะพี่
ใช่ใช่
feeling ความร้อนก็ปกตินะพี่
ปกติครับ แต่กว่าจะไล่จบก็ เหนื่อยเหมือนกันนะพี่ กว่าจะแบบว่าจะใช้แบบสบายใจอะไม่กลัวแบบไม่กลัวความร้อนแล้วอะพี่
เรื่องความ เพราะว่าเครื่อง rotary กับความร้อนมันมาด้วยกันนะพี่
ใช่ครับ
แสดงว่าก็คือแบบพี่ลองมาหลาย step แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เนี่ย โอ้ย
แค่นี้พอแล้วพี่
ตื้ออยู่ครับ วืด
เอาแค่พอพอขำๆพอ
พอได้ feel โอ้โหแรง
เอาแค่ขับสนุกเลยพี่เอาเหนียวเหนียวด้วยอ่ะไม่บ้าม้าแล้ว เมื่อก่อนบ้าม้าแล้วอยู่ไม่นาน
ตอนแรก700ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ 700 763มีตอนแรกครับ
ตอนนี้ 763
ใช่
เมื่อกี้ติดปูข้างหลังติดเบาะนะฮะ ก็ขับ ชิวๆก็ขับสบายอยู่นะพี่
ใช่ขับได้แต่ว่า ปีดผ่อนมันก็จะมีจังช่วงจังหวะที่แบบว่ามันจะเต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 ะ
อ่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เนี่ย พี่ ใช่เราก็ต้องรู้จังหวะคันเร่งเรา
จังหวะที่เราปล่อยคันเร่งนะพี่
ใช่ใช่ต้องรู้จังหวะคันเร่งไม่งั้นก็มันก็จะแบบเตะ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 ตาม
เขาเรียกว่ากระเด้าเลยนะกระเด้ากระเด้า
ใช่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 ครับ
อ๋อ แอร์เย็นนะครับบอกเลย อร์เย็น แอร์เย็น อ๋ออย่างนี้อย่างนี้
ใช่ใช่พอเป็นอย่างนี้เราก็ต้องเติมคันเร่งไปหน่อยแต่เบรกมันก็จะหาย
คือเราต้องเรียนรู้
ใช่ใช่เดี๋ยวขับก็จะรู้เองพี่
รถอะเอาง่ายๆผมว่าต้องเรียนรู้รถ
ใช่ใช่ ใช่
ทำมาแล้วต้องเรียนรู้รถ
ใช่ครับ หาที่ว่างๆกันนะพี่เนาะ
ใช่ ผมอยากได้เสียงนี้ไปใส่รถผมมั่งอะ
<laughs> เอาก็ยกเครื่องเซเว่นไปใส่ rotary
ผมอยากได้เสียงแบบนี้
แค่สตาร์ทก็มีความสุขกันนะพี่นะ
อยากได้เสียงแบบนี้พี่
เดินเดิน เดินเบาก็
ถ้าเกิดว่าผม ถ้าเกิดผมบิด port สัก300ม้าเสียงอย่างนี้ได้ป่ะพี่
บิด port มันไม่น่าจะอยู่แค่300พี่
คือ
ใช่มันเกินอยู่แล้วอ่ะ
มัน โอเวอร์ไปแล้วเหรอพี่โอ้
ใช่ บิด port ผมก็เห็นเริ่มต้น400-500ประมาณนี้แหละพี่
ครับพี่
ใช่
กล่องก็มีผลนะพี่นะกล่องจูน
ใช่ใช่ใช่ครับ
การจูนกับเครื่อง rotary นี่คือสำคัญมากนะพี่นะ
ใช่ ผมว่าจริงๆแล้วมันก็สำคัญทุกเครื่องอะพี่ถ้าจูนแบบไม่ดีก็ขับไม่ดีใช่
ถูกพี่
ใช่
เรามาพิสูจน์หลังเต่านะครับ ปึ๊บ เฮ้ยสบายสบาย
สบายสบาย
สบายสบาย โอ้โห สบายสบาย เสียงมันได้อารมณ์มากพี่ ไม่ดูพิสิทธิ์ขับชิวเกินนะพี่มันขับสบายจัง
ขับ ขับชินเลย
นี่ครับ นี่ขับรถก็สบายสบาย โอ้โหดูขับง่ายจังนะพี่ โอ้ นี่ชิวๆนะฮะ
ชิวๆขับง่ายพี่ถ้ารู้จังหวะรถผมว่ามันขับง่ายครับ
ตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่บางแสนนะฮะแล้วก็มาเจอรถซิ่งบางแสน1คันนะครับนี่คันนี้นะฮะเป็น Mazda นะรถซิ่ง 90 ของ Mazda นะครับ RX-7 นะนี่1ใน4จตุรเทพนะแล้วก็อยู่กับพี่เจ้าของพอดีนะ
ครับ
นี่
ครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับผมก็ชื่อสิทธิ์นะครับหรือว่าสิทธิ์ Racing Shop ก็ได้ครับ
ก็คือพี่สิทธิ์ทำอู่อยู่ที่นี่เลยบางแสนเลย
ครับ ใช่ครับอยู่บางแสนใช่ครับ
นี่นะฮะ พี่เป็นเจ้าของคันนี้มานานยังครับพี่
<laughs> คันนี้อยู่กับผมมาประมาณ4-5 ปีแล้วครับประมาณนี้
4-5 ปี
ใช่ใช่ครับ
ได้มาพี่ก็ต้องมาปั้น
ได้มาผมได้มาเป็น part นี้แต่ว่าที่ผมมาทำใหม่ก็คือทำเครื่องใหม่เปลี่ยนล้อใหม่เปลี่ยนโช้คใหม่แล้วก็
part นี้เลยเหรอครับพี่
เคลือบแก้วแค่นั้นครับ
อ๋อคือพี่ได้
ใช่
part
ใช่
RE มาอยู่แล้ว
ใช่ครับเป็น part RE มาแล้ว
แล้วเราก็มาเปลี่ยนให้มันเป็นเข้ากับสไตล์เรา
ใช่เปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรให้เป็นสไตล์เราแล้ววันนี้ใช่
part RE ชุดนี้นี่ มีอะไรบ้างครับพี่ที่มากับ part ตัวนี้
ก็มีกันชนหน้ามีโป่งมีคาร์บอนครับแล้วก็มีซุ้มล้อหลังมีไฟท้ายแล้วก็มี wing หลังเนี่ย
wing หลัง
แล้วก็ diff diff อีกใช่
RE
diff
diffuser อ๋อชุด diffuser
ใช่ใช่ ใช่ใช่เป็น RE หมดเลย
คือพี่ได้ RE มาอยู่แล้ว
ใช่ครับแต่ตอนได้มาไม่ใช่ไฟท้าย RE
อ๋อ
มาเปลี่ยนไฟท้าย RE อีกที ใช่
แล้วอันนี้ไอตัวคาร์บอนไฟเบอร์ตรงนี้ครับพี่
ครับน่ามาเป็นมาพร้อมชุดไฟท้ายเลยครับ
อ๋อ อันนี้คือชุดไฟท้ายของ RE จะมาพร้อมกับ
ใช่ คาร์บอนเลย
ติ่งคาร์บอนไฟเบอร์
ใช่ครับถ้ารถเดิมมันจะเป็นสีดำครับมันจะเป็นไฟลมดำ
อ๋อ นี่นะครับเดี๋ยวพามาดูรอบคันก่อนนะฮะ
ครับ
ล้อครับพี่สิทธิ์
อันนี้เป็นล้อเวสปอร์ตครับ TC 005ขอบ18ครับ สเปคกว้าง10
ขอบ
off 18 4วงเลยครับ
โอ้กว้าง 10 off 18ก็ตรงรุ่นเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับก็พอดี part มาเลยลอง spacer นิดนึงก็พอดีแล้วครับใช่
กว้าง 10 off 18นะนี่
ใช่ ส่วนยางคันนี้ก็ตอง8ครับ
E ตอง8
ใช่เบรกก็เกดดี้
เป็น อุ้ยเบรกเกตดี้
เบรกเกดดี้ตรงยุคพี่เน้นตรงยุค
นั่นสิ เบรกเกตดี้นะครับ
ครับ
เป็น6 pot ของเกตดี้
ใช่ครับ
จานเบรกก็คือของอะไรครับพี่
ของมันหมดเลยครับทั้งชุดเลยใช่ทั้งชุดเลย
ของก็คือมาทั้งชุดเลยอุ้ยพี่แต่งตรงยุคด้วย
ใช่ผมว่าแต่งตรงยุคมันก็ดูแบบไอ้นี่ดีพี่
พวกนี้ ใช่อันนี้คือพี่สิทธิ์มาใส่เอง
ใช่ครับเบรกก็มาเปลี่ยนเองครับ
นี่นะครับ อ๋อนี่ไงพี่โลโก้
ใช่ใช่
นี่
นี่โลโก้เสื้อผม
โลโก้นะครับ
ใช่
มันดูผมว่า part นี้ยังไงก็ลงตัวมากครับพี่กับ
ใช่ผมว่ามันดูดีที่สุดแล้วแต่อาจจะเกลื่อนนิดนึงถ้าแบบไปจอดไปงานเซเว่นนะพี่ส่วนมากคนก็เล่นแต่
ใช่
part RE
เพราะว่าสาเหตุที่คนเขาใส่ part นี้เพราะว่าใส่ยังไงก็หล่อ
ใช่ผมว่ามันก็หล่อดูดีสุดแล้วลงตัวสุดแล้วนะพี่เนาะ
คือเป็นแบบใช่ ใช่ครับพี่ RE Super G นี่
ครับ
เรามาไฮไลท์เดี๋ยวพี่
ได้ครับ
สเต็ปเครื่อง
อ๋อคันนี้ก็บิดพอร์ตครับ500 500หน่อยๆ
500หน่อยๆ
ใช่เอาไม่เอาไม่บ้ามาแล้วพี่
จากตอนแรก700
ใช่จาก700เหลือ500พอคือไม่เอาแรงแล้วพี่
500 street use
ใช่ขับได้ครับ
street เป็นรถ street ด้วยเหรอพี่ใช่ไหม
ครับใช่ครับก็ขับไปกินกาแฟนี่แหละพี่ <laughs> ไปกินกาแฟ
แต่คันนี้พี่ขับไปปทุมอะไรก็มาแล้วไม่เหรอพี่
ใช่ไปมาแล้วครับไปมาแล้วครับ
ไปมาแล้วนะฮะจากบางแสนไป
ใช่รอดรอดรอด
ชิลเลยใช่ไหมพี่
<laughs> ชิวชิวพี่
เดี๋ยวให้พี่สิทธิ์เปิดห้องเครื่องหน่อยอ่ะพี่
ได้ได้ได้ ตอนนี้ก็จบแล้วพี่ไม่มีความร้อนแล้วครับใช่ความร้อนไม่น่ากลัวแล้วครับ
ไม่มีความร้อนปกติ
ใช่ใช่ไม่น่ากลัวแล้วครับแต่ตอนนั้นโอ้โหขับทีก็เจอรถติดทีก็แบบโอ้โห ขับไม่มีความสบายใจเลยพี่ตอนนั้นนะ
<laughs> เข้าใจพี่เข้าใจอารมณ์แบบรถแบบว่าความร้อนเราก็ไม่กล้าซัดไง
ใช่ ใช่ใช่ครับ
นี่แต่สเต็ปเครื่องพี่ถือว่า มันเนียนมากนะพี่ห้องเครื่องอ่ะ
ครับ ก็เก็บโล่งหมดแล้ว
มีความคุมโทนนะพี่
ใช่เก็บโล่งหมดแล้ว
ห้องเครื่องต้องบอกว่าอลังการมากนะสวยมาก
ครับ
ถือว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าสเต็ปแบบสำเร็จรูปเลยนะพี่
ใช่ใช่ครับ
ของ
เซเว่นก็ส่วนมากหน้าตาก็จะประมาณนี้อยู่แล้วเป็น
เซเว่น ประมาณนี้
V mount ครับ
เป็น V mount นะฮะนี่
ใช่ ใช่
V mount ก็คือไอตัวบนนี่คือ
อินเตอร์ครับ
อินเตอร์
แล้วก็หม้อน้ำจะอยู่ข้างล่าง
หม้อน้ำจะอยู่ข้างล่างตรงนี้
ใช่แล้วก็เหมือนแบบอ้าปากรับลมกันอย่างนี้
เป็นรูปตัว V
ใช่อ้าปากรับลมกันอย่างนี้
นี่นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ครับเป็นรูปตัว V นี่ อินเตอร์อยู่ตรงนี้แล้วก็หม้อน้ำมาอย่างนี้
อ่า ใช่ครับ
เป็น V mount
ใช่
แต่ว่า พอเราสมมติเรา modify ยังไงมันก็ต้อง V mount อยู่แล้ว
ใช่ส่วนมาก V mount อยู่แล้วครับ
และตอนแรกที่พี่สิทธิ์บอกว่าพี่สิทธิ์ก็ V mount มาอยู่แล้วแต่ว่าปัญหาความร้อนมันยังไม่จบถูกไหมพี่ทางที่
ใช่
V mount แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับตอนแรกคือพาร์ท RE เนี่ยพี่มันจะมีเหมือนแบบเป็นแผ่นเข้าไปใต้ท้องและซึ่งมันไปบังลมของพัดลมหม้อน้ำลมมันเลยไม่โฟครับ
ลมมันไม่โฟ
ใช่พอตัดแผ่นนั้นออกแล้วก็ใส่ oil เพิ่มสองฝั่งใส่พัดลม oil ด้วยทีนี้ก็จบแล้วครับ
ก็คือมีใส่ oil เพิ่มแล้วก็มีพัดลม oil ด้วยตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ครับ
ก็คือทีนี้ก็จบแล้วปัญหาเรื่องความร้อน
ใช่ตอนนี้จบ ใช่ครับ
ก็คือแบบว่าขับสบายๆในสเต็ป 500 ม้าด้วย
สบายสบายใช่ ใช่ครับ
นี่นะฮะ มาให้ดูเครื่องอะครับพี่สิทธิ์
ก็คันนี้ก็เป็น Bridgeport ครับแล้วก็เทอร์โบ T88 แต่ว่า
เทอร์โบ
เทอร์โบ T88 แต่ว่าฝาหน้าเป็นเกดดี้ฝาหน้าเปิร์ใช่ใช่ครับ
ฝาหน้าเกตดี้ ทำอันนี้คือ modify ที่ไหนครับพี่สิทธิ์
พี่ตั้มครับ Rotary Spirit
พี่ตั้ม Rotary Spirit
ใช่ครับ แล้วก็มีคอย MSD ครับ
คอย MSD
ใช่ regulate ก็ HYB
Regulate HYB
ครับ
อันนี้ไอตัว
ประมาณนี้ มูเล่
มูเล่ก็เป็นมูเล่แดงนะฮะคุมโทน
ใช่ครับใช่
นี่ลิ้นนะครับพี่
ลิ้นก็เป็นลิ้นเดี่ยวแล้วครับ
เป็นลิ้นเดี่ยว
ใช่ครับปกติลิ้นของลิ้นเดิม S7 มันจะเป็น สามลิ้นนะถ้าผมจำไม่ผิดเป็นสามลิ้นเล็กๆใช่แต่อันนี้เป็นลิ้นเดี่ยวแล้ว
ครับพี่ อันนี้เราลิ้นเดี่ยวของอะไรครับพี่อันนี้
ของ Rotary Spirit เลยครับของพี่ตั้มใช่พี่ตั้มสร้างขึ้นมา
ของ Rotary Spirit อ๋อคือจัดชุดมาให้เลยนะฮะ
ใช่ใช่
นี่ พวกนี้ก็เป็นงาน ขึ้นใหม่หมดเลยนะพี่นะ
ครับ ใช่ครับ
ก็คือที่พี่ตั้มหมดเลย
ใช่ใช่ทำที่พี่ตั้มหมด
สเต็ป Bridgeport นะฮะ 13B เครื่อง 13B เทอร์โบ
ครับ ครับ
Bridgeport 500 กว่าม้า
ใช่
สเต็ป street นะฮะ ก็ถือว่าขับสนุกเลยนะครับพี่จากที่นั่งมา
ครับ ใช่ขับไม่ยากนะผมว่าถ้าเรารู้จังหวะรถรู้จังหวะคันเร่งอะไรผมว่าขับไม่ยากครับ
ใช่ ผมว่าต้องใช้เวลาสักแป๊บนึงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ชินแล้วก็ขับแต่ผมเห็นพี่ขับชิวเลยนะ
ใช่แต่ถ้าใครใช่แต่ถ้าใครเพิ่งขับใหม่ก็จะเออเดาตั้งนาน
พี่ถอยถอยแล้วก็เนียนเลยนะพี่
ครับใช่ใช่ครับ
ชินนะพี่นะ ค้ำอะครับพี่
ค้ำก็เป็นของ i7 เนี่ยแหละพี่
เขาของ i7 เลยอ๋อตรงรุ่นเลยตรงรุ่นเลย
ใช่ ตรงรุ่นมาเลยใช่
ถือว่าห้องเครื่องนี้เนียนมากเปิดโชว์ได้สบาย
ได้
ห้องเครื่องสวย
ก็ผมว่ามันก็ยังไม่ได้สวยมากเท่าไหร่พี่แต่ก็พอดูได้อยู่
ถือว่า
ใช่
เราถูกใจเราแล้วใช่ไหม
เออครับใช่แต่ตอนนี้ก็อยากเปลี่ยนท่ออินเตอร์ใหม่ผมว่าท่ออินเตอร์มันยังดู
นี่
อันนี้ไปหน่อยผมไปขัดเล่น
อ๋อ มันขึ้นสีนะพี่ขึ้นเงานะ
ใช่ตอนแรกมันไม่ขึ้นพี่มันร้อนจัดจนมันขึ้นเองอ่ะ
มันขึ้นเป็นรอย
ใช่
ตรงนี้นะพี่นะ
ใช่
นี่นะพี่สิทธิ์พาดูภายในด้วย
ได้ครับคันนี้ภายใน ไม่มีอะไรมากพี่ มีแค่
มาต่อกันที่ภายในนะครับ
ครับ
นี่
ก็มีแค่พวงมาลัยคอพับ แล้วก็ Defi แค่นั้นพี่
พวงมาลัยของ OMP อะครับพี่
ใช่ครับคอพับก็ Work Bell
คอพับเวิร์กเบล
ครับ
Defi
ครับ Defi ก็ BF ไฟฟ้าพี่แล้วก็ Sandy
ของต้องมีนะพี่นะ
ใช่
ของ i7
ใช่
แล้วก็ปรับ boost ใช้ของอะไรครับพี่
Geddy พี่ Perfect B ครับ
Geddy Perfect B
ใช่ครับ
นี่
แค่นี้ไป
หัวเกียร์ก็คือเดิมเหรอครับพี่
เดิมเดิมครับ
นี่ฮะหน้าตาเดิมนะฮะเป็นอย่างนี้ เบาะครับพี่สิทธิ์
เบาะก็เดิมครับพี่
เบาะเดิมเอ้ยแต่เบาะเดิมมันก็นั่งโอเคเลยนะครับพี่ position อะกับที่นั่งนะพี่
ใช่ ใช่พี่ ครับ
เบาะหลังนั่งได้ไหมพี่
นั่งได้พี่แต่ว่าก็ต้องตัวเล็กหน่อยนึง <laughs> ถ้าคนตัวใหญ่ก็นั่งลำบากแต่ก็มีเพื่อนเคยนั่งไปอยู่ครับ
นี่นะครับแผงประตูก็เดิมเลยนะพี่นะ
เดิมครับ
นี่ เป็นรถ street นะนี่มี RX-7 เพจ
อ่า
ผมก็ RX-7 นี่พี่
ใช่ใช่ครับมากับรถเลยพี่
ไอตัวนี้ ไอตัวนี้ก็คือเป็นของหายากไหมพี่
ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้หายากหรือเปล่า
แต่พี่ได้มากับรถเลย
ใช่มาอย่างนี้เลยครับ
กล่องนะครับพี่
กล่องเอฟคอนครับกล่องทอง
กล่อง F-Con นะครับนี่
ใช่ครับ
ก็ตรงยุคอยู่นะครับพี่
ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่
ใช่
F-Con ทอง HKS อ่ะโอ
ครับ ครับ
้ นี่นะนี่กระจก
กระจกซูม
คาร์บอน ซูมคาร์บอน
ครับ
ก็ภายในก็แบบว่า
ครับ
เน้นแบบใช้งานนะพี่นะ
นี่แล้วก็ต้องมีนี่เลยพี่ ถังดับเพลิง
นี่
ถังดับเพลิง <laughs> กับน้ำ
<laughs> เฮ้ยนี่แสดงว่าคนเล่นไอซ์ไม่เขารู้กันนะพี่นะ
ครับคือตอนพกไว้อุ่นใจกว่าพี่แต่ว่าตอน
มีดีกว่าไม่มีนะไม่ได้ใช้ดีกว่าไม่มี
ใช่ ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มี
ใช่ นี่นะถือว่า step ใช้งาน
ครับแต่ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยพี่ตั้งแต่ทำมารอบนี้ก็ใช้สบายใจเลยครับ
ถือว่าแต่ว่าผมนั่งครั้งแรกนะพี่รู้สึกโอเคเลยนะพี่
ครับ
กับ step นี้500 ม้าถือว่าไม่น่าเกลียดนะพี่แรงนะ
ครับครับก็ขับสนุกอยู่พี่
ขับสนุกขับสนุก
ใช่แล้วเซเว่นมันเหมือนพวกรถสองจังหวะพี่มันแวดอยู่แล้วครับมันสนุกอยู่แล้วครับ
นี่ ใช่ครับพี่นี่ประมาณนี้นะฮะ
ใช่ ครับผม
นี่ขอบคุณพี่สิทธิ์มากนะฮะที่พามา
ครับยินดีครับ ยินดีครับ
นั่งครั้งแรกของผมเลยนะฮะนี่
ได้เลยครับยินดีครับ
RX-7 นะฮะ กับบรรยากาศดีๆนะครับนี่ โอเค